สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีดวงดาวหลายๆ ดวงโคจรถอยหลังค่ะ จะส่งผลอย่างไรนั้น แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะคะ จิราก็จะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหา ก็สามารถโทรเข้ามาในรายการได้เลยนะคะ สงวนสิทธิ์หนึ่งท่านต่อหนึ่งคำถามค่ะ แต่ในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมจะต้องทราบนะคะ ว่าท่านผู้ชมอยู่ที่ลัคนาราศีอะไร แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ส่งวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศที่เกิดและเวลาเกิดที่แน่นอนมาด้วยนะคะ ก็จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็เข้าไปในเนื้อหาสาระเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้มีดวงดาวหลายๆดวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ก็มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังนะคะ ทั้งหมดสามดวงเลยค่ะ แต่แต่ละดวงที่โคจรถอยหลังนะคะ มีเงื่อนของเวลาที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นจีราก็จะพยากรณ์ในแต่ละดวงดาวให้ท่านผู้ชม จะได้มองเห็นว่าเรื่องต่างๆเหล่านั้น และก็ช่วงระยะเวลาที่เกิดนั้นเป็นช่วงใดนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาดูในเรื่องของดาวพระพุธเลยค่ะดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ก็จะมีความหมายในภพสุภะและก็ภพวินาศ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้คำพูดของท่านเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ท่านจะพูดอย่างไรที่จะทำให้ท่านนะคะ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วๆไป หรือท่านจะพูดอย่างไรให้ตรงจุดนี้นะคะ เกิดความเสียหาย ในช่วงของวันที่ แปด กรกฎาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม คือจริงๆแล้วดวงดาวดวงนี้นะคะ มีการโคจรกลับไปกลับมานะคะ จิราก็จะไม่พูดตรงจุดนั้นให้ท่านผู้ชมจะสรุปยอดให้ฟังเลยนะคะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนั้น ดาวดวงนี้ค่ะ มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังนะคะ กลับไปกลับมาระหว่างพบโชคลาภและก็พบเกี่ยวกับวินาศ ดังนั้นนะคะ ก็อย่างที่จิราเกริ่นตั้งแต่แรกอยู่ที่คำพูดของท่านนะคะ ว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น ท่านจะพูดอย่างไรที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วๆไป หรือท่านจะพูดอย่างไรให้เกิดความเสียหาย ในตรงจุดนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับการใช้เสียงการใช้คำพูดอย่างเช่น เป็นตัวแทนนายหน้าการซื้อมาขายไปนักธุรกิจต่างๆในช่วงระยะเวลานี้คำพูดมีความสำคัญมากที่สุดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อย่าลืมเอาตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับในเรื่องของการงานของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนั้น ดาวพระพฤหัสมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังเช่นเดียวกันนะคะ ในตรงจุดนี้ในช่วงระยะเวลาที่จิราบอกนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสังคมคนรอบข้างเพื่อนฝูงหรือแม้แต่การติดต่อการเจรจาใดๆก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะไม่มีความคืบหน้าหรือเด่นชัดนั่นเองค่ะ ถ้าเกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เรานึกว่ามันจบแล้วแต่มันไม่จบค่ะ อาจจะเกิดขึ้นย้อนกลับไปสู่ปัญหาเดิมๆก็เป็นไปได้ หรือถ้าท่านใดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆมีปัญหาเกิดขึ้นมานะคะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว ปัญหาเหล่านั้นก็อาจจะกลับคืนมาเป็นปัญหาให้ท่านในณปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งใดก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ขอให้นะคะทำใจแล้วก็เผื่อใจไว้บ้างนะคะ ว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้หรือมุ่งหวังเอาไว้นั้น อาจจะไม่ได้ดังที่เราคิดก็เป็นไปได้นะคะ ดาวดวงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องต่างๆภายในครอบครัวของท่านรวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลาประมาณเกือบสองปีแล้วนะคะ ที่ดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งที่เด่นดี และอยู่ในเรือนเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและเรื่องอสังหาริมทรัพย์นี้นะคะ ก็หมายความว่าบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาภายในครอบครัว บางท่านก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบ้านเรื่องของรถ และก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ แต่ในตรงจุดนี้นะคะ ถ้าดาวพระเสาร์ของดวงท่านใดนะคะ ให้คุณประโยชน์แก่ท่าน ในตรงจุดนี้ก็หมายความว่าบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ซื้อเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์เข้ามา ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนั้น ดาวดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาที่ท่านผู้ชมมีหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ซื้อขายเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถและเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั้นนะคะ ก็อาจจะมีความไม่แน่ชัดขึ้นมา ถ้าท่านใดที่มีปัญหาอยู่แล้วปัญหาเก่าๆนั้นก็จะเกิดขึ้นมาอีก แต่ถ้าท่านใดนะคะ มีเกณฑ์การซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถเข้ามา ในตรงจุดนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ดังที่ท่านนะคะ ได้ตั้งเป้าเอาไว้หรือคิดเอาไว้นะคะ ดังนั้นค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสติและก็บริหารตรงนี้ให้ดีๆนะคะ แต่หลังจากวันที่ สิบ ตุลาคมเป็นต้นไป ทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามปกตินะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีตุลค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะมีสติและก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ